ดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาขายสกุชชี่กันอย่างแรกนะคะเป็นปังปอนคิตตี้เราคิดชื่อเองนะ คิดสกุชชี่เองแล้วก็เอาชื่อของคิตตี้มาใส่ปังปอนคิตตี้น่ารักมากเลยแล้วก็จะแถมนะคะแถม เป็นนาฬิกาทรายเป็นสีจากขาวเป็นแดงแดงเป็นขาวแล้วก็มีของตกแต่งให้เพิ่มอีกอันนึงจะเป็นผีเสื้อ สีม่วง ทั้งหมดนี้40 บาทเท่านั้นถูกมาก ต่อมานะคะเป็นปังเมลอน15 บาท ต่อมาเป็นปังแผ่นสโล ขอบเหลือง อันนี้20 บาท ต่อมา เป็น เค้ก ราคา10 บาท ถูกมาก ต่อมาอันนี้ก็10 บาท อันนี้นิ่มมากเลยนะ ต่อมาเป็นบัสบันหน้ายิ้ม บัสบันหน้ายิ้ม ต่อมาเป็นอ่ะ นี่แท็กเราทำเอง ต่อมาเป็นเต้าหู้สโล25 บาทเท่านั้น ต่อมาเป็น อันนี้มีตำหนิตรงนี้นะ ที่เดียวด้วย อ้อแล้วก็ข้างหลัง นี่นะ แท็ก นี่มา15 บาท15 บาทนะ โอเค bye bye อ้อลืมบอกไปให้ ไอตรงที่คอมเมนต์อ่ะให้ถามมาว่าเลขที่บัญชีอะไร เมื่องั้นเราจะไม่ตอบนะให้ถามมาว่าเลขที่บัญชีอะไรนะถ้าคนจะซื้อแล้วก็บอกของมาด้วยว่าซื้อของอันไหนแล้วก็บอกที่อยู่ ชื่อ อะไรประมาณนี้มาด้วยนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบาย